เป็นเซียนพระได้ยังไงอะคะเนี่ย
พอเราติดนิสัยจากคุณยายใช่ไหมท่านชอบใส่บาตรชอบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็
อืม อืม อืม
คุณยายก็จะมีคาถาบ้างนะเพราะว่าคุณปู่กับคุณตา
อืม ครับ
เป็นสัปเหร่อ
ครับ
เขาจะใช้เรื่องคาถาอาคมเนี่ยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
อืม อืม
ซึ่งแปลกมากน้ำมนต์ขันเดียวเนี่ยรักษาได้ทุกโรคเลย
อืม อืม อ
ถ้าใครืมาหาตาชูของผมเนี่ยแค่น้ำมนต์ขันหนึ่งกับเหรียญสลึงหนึ่งเหรียญ
ม ครับ อืม
แล้วใบพลูใบหนึ่งท่านอธิษฐานคาถาน้ำมนต์แล้วท่านเป่าให้ดื่มหาย
ครับ อื
ทุกโรคแต่ว่าบางคนอาจจะ3วันบางคนอาจจะวันเดียวอะไรเงี้ย
ม ครับ ครับ
เราก็เห็นกับตาหลายครั้งอันนี้มันก็จำมาแล้วก็ให้ปู่สอนนู่นสอนนี่สอนนั่นให้ตาสอน
อืม อืม
แต่ที่มาใกล้พระเครื่องมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยเป็นนักสะสมพระเครื่อง
อืม อ๋อ
สะสมไว้เยอะมาก
ครับ
คุณพ่อบอก30ปีที่ทำงานมาจาก บริษัทบริสโตนเนี่ย
ครับ
ใช้เงิน 70% ซื้อพระมาตลอด30 ปีคือเป็นนักสะสมที่มีของมูลค่ามหาศาลเลย
อืม อืม เออ ครับครับ
ในปีที่พ่อผมเสียเนี่ย